ครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับ กลุ่มพวกเราจะมารายงานความคืบหน้านะครับ ครั้งที่หกนะครับ พวกเราได้ประกอบบอร์ดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้เป็นบอร์ดจ่ายพลังงานนะครับ หรือจ่ายไฟเลี้ยงให้กับบอร์ดส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีสวิตช์สวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ไฟ indicator นะครับ แสดงผลค่าอันนี้คือ ช่วงทำงานนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ฉุกเฉินนะครับ จะมีเตือนไฟ alarm นะครับ แล้วก็เป็น โวลต์มิเตอร์นะครับ เพื่อแสดงระดับแรงดันแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็น โมดูลแปลงระดับแรงดันนะครับ เพื่อ จ่ายให้กับโมดูลต่างๆนะครับ และพวกเราได้ประกอบบอร์ดขึ้นมานะครับ บอร์ดตัวนี้ ใช้ควบคุม มอเตอร์ แล้วก็เซ็นเซอร์ส่วนต่างๆนะครับ ให้กับรถไถนานะครับ โดยใช้ เอ็ม ซี ยู หลักก็คือ Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ และในอนาคตครับตัวนี้ก็จะเป็น ที่รองรับนะครับ คือเป็นโหนดเพื่อเชื่อมต่อกับ เอ ไอ นะครับ เพื่อสื่อสารข้อมูลกันกับ เอ ไอ นะครับ และเรายังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ เพื่อ ใช้งานโดยการบังคับด้วยมือนะครับ คือ บังคับด้วยบลูทูธนะครับโมดูลบลูทูธตัวนี้นะครับ ควบคุมด้วยมือแล้วก็สามารถเลือกโหมดได้เป็น โหมดอัตโนมัติโดย สื่อสารกับ เอ ไอ แล้วก็โหมด ควบคุมด้วย บลูทูธนะครับผม